ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับยายน้ำผึ้งตอนเช้าๆนะคะ ยายน้ำผึ้ง family นะคะ มี5เชือกนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะคะ วันนี้มาตัดหญ้าตอนเช้าๆนะคะ ให้กับ5สาวนะคะ หญ้าของ5สาวนะคะ ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เพราะว่าแปลงหญ้าตอนนี้นะคะ ก็เป็น หน้าแล้งแล้วนะคะ ฝนไม่ตกนะคะ พอตัดขึ้นมา พอตัดเสร็จนะคะ ก็ไม่ขึ้นแล้วนะคะ ก็ต้อง แม่ควานกับพ่อควานก็เอาน้ำมาลดนะคะ เพื่อที่ จะได้ขึ้นให้ทันนะคะ กับ5สาวได้กินนะคะ แปลงหญ้าของ5เชือกนะคะ ก็ ตรงนี้ก็ประมาณ4ไร่นะคะ ก็ตัดมาเกือบเป็นเดือนแล้วนะคะ แต่ก็ ไม่ค่อยขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีน้ำนะ ก็ต้องใช้น้ำมาลดนะคะ ถ้างั้นหน้าแล้งนี้นะคะ ก็ไม่มีหญ้านะคะ ที่จะให้ ช้าง5เชือกได้กินเพียงพอนะคะ วันนี้พ่อควานกับแม่ควานนะคะ ก็ มาตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าให้กับ5สาวนะคะ เหลืออีกไม่เยอะแล้วนะคะ เหลือแค่ประมาณไม่ถึง2งานนะคะ ก็จะหมดแล้วนะคะ ทุกคะแนนนะคะ ของ5สาวนะคะ ก็มีค่านะคะ จะเป็น แปลงหญ้านะคะ ที่แม่ควานถ้าหมดนี้ก็ต้อง น่าจะได้ไปหาซื้อเป็นแปลงหญ้านะคะ สักแปลงหนึ่งนะคะ เผื่อ กว่าจะได้รดน้ำหญ้าขึ้นมาได้นะคะ ต้องผสมกับต้นสับปะรดนะคะ ต้นสับปะรดก็จะสั่งเป็นคัน6ล้อ10ล้อนะคะ เมื่อ2วันก่อนก็ได้สั่งเป็นต้นสับปะรดมา1คัน6ล้อนะคะ 12,000 คะแนนนะคะ วันนี้ก็มาตัดหญ้าตอนเช้าๆนะคะ จะได้กินแบบ เขียวๆนะคะ พอตัดไว้ตอนเย็น ก็น่าจะเหี่ยวนะคะ พ่อควานกับแม่ควานก็เลยมาตัดตอน เช้าๆนะคะ วันนี้พ่อควานก็ตัดคนเดียวนะคะ แม่ควาน เมื่อวานหลังยอกนะคะ หันตัวยังไงนะคะ หลังยอกแล้วทีนี้ก็ตัดช่วยไม่ได้นะคะ ก็เลย มาช่วยได้นิดๆหน่อยๆนะคะ
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกคนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับผม
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่
ขอบคุณครับอัดย่าให้ช้างครับผมวันนี้ครับให้คุณใหญ่ๆนะครับผม
ขอบพระคุณคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าหมดแปลงนี้แล้วนะคะ เราก็จะน่าจะได้หาซื้ออีกแปลงหนึ่งไว้เผื่อสำรองนะคะ เพราะว่ากว่าฝั่งนี้จะขึ้นมานะคะ ตัดมาได้เดือนหนึ่งแล้วก็ไม่ขึ้นค่ะ เพราะว่าไม่มีน้ำ แม่ควานกับพ่อควานก็ พยายามที่จะเอาน้ำมาลดนะคะ ให้ได้ทันหญ้าขึ้นมาได้กินนะคะ คะแนนทุกคะแนนนะคะ ก็จะเป็นค่าอาหารนะคะ ให้กับ5เชือกนะคะ 5เชือกในแต่ละวันนะคะ ก็กินเยอะนะคะ ถ้าเป็นหน้าฝนนะคะ ตัดก็ทันกินนะคะ แปลงหญ้า4ไร่นะคะ ก็พอได้ทันกิน แต่เป็นหน้าร้อนแล้ว หญ้าไม่ขึ้นนะคะ ก็เหลืออยู่ประมาณเกือบ2งานค่ะ 2งานก็น่าจะกินได้ประมาณเกือบ10กว่าวัน นะคะ เพราะว่ากินผสมกับต้นสับปะรดนะคะ มาตัดหญ้าตอนเช้าๆก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากพ่อควานก็จะมาตัดตอนเช้าๆนะคะ กลางวัน ก็ทำงานอย่างอื่นไปนะคะ ต้องตัดทุกๆวันนะคะ ถ้าไม่ตัดทุกวัน ตัดไว้2วันหญ้าจะเหี่ยว นะคะ ก็พ่อควานก็ชอบมาตัดตอนเช้าๆ ถ้าเป็นหน้าฝนหญ้าจะสวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นหญ้าปลูก เองนะคะ หญ้ายาวมากเลยนะคะ หญ้า เพราะว่าปลูกตอนช่วงหน้าฝนช่วงเดือนตุลา มา2เดือน3เดือนนี้นะคะ หญ้าขึ้นสวย มากนะคะ เป็นหญ้าเนเปียค่ะ ช้าง ส่วนมากก็จะกินเป็นหญ้าที่ถ้าอ่อนเกินไปก็ไม่ดีนะคะ จะทำให้ช้างท้องเสียได้นะคะ ท้องผูกได้นะคะ เป็นท้องอืดนะคะ ก็จะให้กินประมาณนี้นะคะ เป็นลำ ขึ้นมานะคะ กินหญ้าอ่อนๆเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ช้าง ลมแรงมากเลยนะคะลมหนาว ก็กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะคะ ที่เติมคะแนนนะคะ ให้กับ5เชือกนะคะ ทุกวันนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะคะ คุณแม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตาช้าง5เชือกนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ทุกคะแนนนะคะ เราก็ จะได้นำมาซื้อเป็นต้นสับปะรดนะคะ แล้วก็เป็นแปลงหญ้านะคะ ถ้าแปลงหญ้าขึ้นไม่ทันนะคะ ก็ต้องได้ซื้อเป็นแปลงสำรองนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ คะแนนทุกคะแนนนะคะ ขอบคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะคะ ที่เมตตาช้าง5เชือกนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ค่ะ สวัสดีนะคะ